Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
สวัสดีค่ะ วุ้นแฟนซี ดอทคอม นะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นแฟนต้ากระป๋องกันนะคะ ก็จะมีแฟนต้าเป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ ถ้วยชามเซรามิกนะคะสำหรับใส่ไมโครเวฟได้ ผงวุ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาทำวุ้นกระป๋องแฟนต้ากันเลยนะคะ อันนี้มันใหญ่ไปเนาะ เราเปลี่ยนเป็นถ้วยเล็กดีกว่า นี่นะคะ ถ้วยเซรามิกที่พอสำหรับใส่กระป๋องได้ เมื่อกี้ถ้วยมันใหญ่ไป เดี๋ยวเรามาใส่ผงวุ้นกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้ผงวุ้นอยู่ เอ่อ หนึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำอัดลมนะคะ คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำแฟนต้านะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำแฟนต้าของเราอยู่ในไมโครเวฟนะคะ เราก็จะมาตัดกระป๋องนะคะ แค่ใช้คัตเตอร์นะคะ เอาปลายมานิดเดียว ระวังมีดด้วยนะคะ เจาะลงไปนิดนึงนะคะ กรรไกรตัดต่อก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างเลยนะคะ ไปล้างด้านในทำความสะอาดด้านใน เสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะ กระป๋องเราทำความสะอาดล้างด้านในเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นวุ้นน้ำแฟนต้าพร้อมจะใส่นะคะ เราก็จะเทลงไปเลย ระหว่างที่เทเนี่ยมันจะเทยากนะคะ เดี๋ยวเราหาเป็นเหยือกปากแหลมๆมาหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะพักไว้ให้เซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นกันนะคะ เข้าตู้เย็นก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ วุ้นกระป๋องของเราได้เรียบร้อยละ เราจะใช้ช้อนนะคะ ตักกินในนี้เลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ช้อนเราก็จะเอาออกมาจากกระป๋องนะคะ ใช้กรรไกรค่ะ ตัด ตัดกระป๋องนะคะ นี่วุ้นแฟนต้ากระป๋องของเรานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูกันนะคะ